สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันนะครับกลางวันนี้มาพบกับรุ่นนะครับรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับวันนี้เข้ามาอีกหนึ่งชุดแบบเต็มๆพี่นะครับนะพี่ๆท่านใดก็ขอเข้ามานะครับก็เลยจัดมาให้นะรุ่นไหนที่นะที่พอจับมาแบ่งปันให้พี่ในราคาที่ไม่แรงมากก็จะจับให้มาเรื่อยๆพี่ชายนะครับส่วนใครอยากได้รุ่นไหนนะครับก็นะครับน้องก็พยายามหามาเรื่อยพี่นะก็ไม่อยากเปิดแพงนะพี่เนาะ นะครับนะเดี๋ยวนี้ครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะมาเปิดแบ่งปันราคาเหมือนเดิมนะครับถูกใจองค์ไหนรีบปิดกันเข้ามาได้พี่นะฮะสำหรับกลางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายเริ่มจากรายการแรกวันนี้รายการเพ้นหน้าหลังจะเต็มมีมา4องค์เลยพี่ชายในราคาแบ่งปันนะครับใครไวใครได้พี่จ๋านะครับนะ มาครับมาที่รายการแรกครับ นี่ฮะเหรียญรุ่นรวยโชคดีร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับจะมีขอบนะส่วนรุ่นโชคดีจะไม่มีขอบนี่นะฮะส่วนรุ่นโชคดีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ รายการนี้ครับสาริกาคู่อยู่ด้านหน้าครับ นี่ครับเพ้นเจดีวัดหน้าหลังครับเลข code number หมายเลข20ฮะ400 บาทครับนะ400 บาทยกคู่คู่ละ700พี่นะครับองค์ละ400 บาทยกคู่คู่ละ700นะครับผมเชื่อเลยว่านะฮะถ้าพี่ไปหากรอบพับหลังตรงนี้ตามร้านนะฮะรับรองว่ามี 200-300 แน่นอนนะพร้อมส่งนะครับรายการนี้เพียงแค่400 บาทพร้อมจะส่งครับพี่ชายรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2เลข code number หมายเลข31ฮะรายการนี้ครับนี่เพ้นวัดนะฮะรายการนี้เพ้น วัดเลยนะครับเลข code number หมายเลข31ฮะรายการที่2นะครับนี่ฮะสวยงามพี่ชายนะครับสวยๆนะครับต่อมารายการที่3รายการนี้ออกมาเป็นตะวันตกดินนะฮะนี่นะฮะสวยๆเลยดูใบไม้ผลินะครับเลข code number เลข23หรือเปล่านี่ฮะรายการนี้ครับเพ้นนะครับเสมือนจริงครับสวยๆพี่นะครับนะซื้อเป็นของขวัญได้นะครับเป็นของขวัญให้ญาติพี่น้องได้ผมเชื่อว่าในพุทธศิลป์สมัยนี้นะครับนะมีคุณค่าทางจิตใจนะฮะรายการนี้รายการที่3ครับพี่ชายนะครับ400 บาทนะครับนะ400 บาทนะครับยกคู่เพียงแค่นะ700 บาทพอพี่นะครับนะฮะพี่ๆไม่เชื่อนะครับนะว่ามูลค่าเหรียญมากกว่าที่ผมเปิดแน่นอนพี่เอาไปให้เขาลองจ้างเพ้นดูนะครับยังไงก็เกิน 300-400 แน่นอนนะครับนะรายการนี้รายการที่4เลข code number เลข24ครับรายการนี้จะสวยฮะนะเอาไปเหมือนเดิมพี่400 บาทรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับโอ้โหรายการนี้สวยมากนะมาเป็นลำธารน้ำแล้วก็มีน้ำตกนะครับนะเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข11ฮะรายการนี้จะสวยด้านหน้าเป็นสาริกาคู่ครับรายการที่5นะครับ400 บาทนะครับต่อมารายการที่6รายการนี้สวยไม่แพ้กันพี่ชายนะครับนี่ฮะมีลำธารมีน้ำตกเหมือนกันสีกันคล้ายๆกันเมื่อสักครู่นะครับรายการนี้ได้ code number หมายเลข4ครับตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการนี้ก็400 บาทเหมือนกันครับพี่ชายสำหรับรายการที่6นะครับนะต่อมาครับรายการถัดไปนะครับมาเป็นล็อกเก็ตกันบ้าง รายการถัดไปมาเป็นล็อกเก็ตกันบ้างเลข code number เลข30นะครับรายการนี้พื้นฟ้าอุดมวลสารด้านหลังฝังตะกรุดนะครับเลข code number เลข30รายการนี้แบ่งปันที่300บาทเท่านั้นนะพี่นะ300บาทเท่านั้นพี่ยังไงก็คุ้มครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่นะฮะรายการถัดไปเป็นรายการที่8รายการที่8เลข code number หมายเลข10ครับพี่จ๋านะครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายแบบเต็มองค์นะ300บาทเท่านั้นพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่8ครับ ต่อมาครับรายการที่9ครับรายการที่9ข้างหลังเป็นฉากสีงาครับเลข code number 25เป็นแบบเต็มองค์หลวงปู่นั่งพรหมนะฮะนั่งอาสนะนะครับรายการนี้รายการที่9นะครับนะ300บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่9นะครับต่อมารายการที่10มาเป็นกะไหลเงินรายการที่10มาเป็นกะไหลเงินลงยาที่สวยเหมือนเนื้อเงินเลยพี่จ๋ารายการนี้เลข code number หมายเลข27รวมกันได้9ครับเอาไปพี่ผมแบ่งปันให้ EP นี้นะเพียง250บาทเท่านั้นนะรายการที่10ครับ ต่อมารายการที่11รายการนี้ลงยาน้ำเงินขอบเขียวลงยาสาริกาเลข code number หมายเลข10นะฮะรายการนี้เลขต้นๆนะฮะเอาไป250บาทเหมือนเดิมพี่ชายรายการที่11ครับต่อมารายการที่12รายการนี้เป็นกระไหลทองลงยาน้ำเงินพื้นขอบแดงหรือเรียกว่าลงยาราชาวดีครับรายการนี้รายการที่12เลข code number หมายเลข15เอาไป250บาทครับพี่ชายนะครับนะ250บาทสามารถจับคู่ได้เลยจับคู่ได้450บาทนะครับลดไปให้อีก50พิเศษให้พี่แล้วกันนะครับนะต่อมารายการที่3ลงยาส้มขอบน้ำเงินครับ เลข code number เลข17ครับรวมกันที่8นะเอาไป250บาทครับพี่ชายรายการที่13ฮะ ต่อมาครับนะฮะรายการถัดไปครับพี่จ๋ารายการถัดไปเป็นรายการที่14มาเป็นกระไหลเงินนะฮะรายการที่14กระไหลเงินลงยานะครับนี่ฮะพื้นฟ้าขอบดำลงยาสาริกาเลข code number หมายเลขตัวเดียวฮะหมายเลข3ฮะรายการนี้ก็เอาไปครับ250บาทจับคู่450บาทได้เลยนะพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่15ลงยาพื้นชมพูเลข code number 28ขอบน้ำเงินครับ รายการนี้ก็250บาทครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่25 15นะครับ นะฮะต่อมาครับรายการที่16ครับ รายการที่16ก็มาเป็นกระไหลทองนี่ครับเลข code number นี่ครับหมายเลข9โอ้โหเลข9ด้วยนะองค์นี้ขอ280บาทพอพี่สำหรับเลข9แต่ถ้าเอาไปจับคู่ผมให้450บาทเลยนะครับพิเศษให้นะครับรายการที่16ฮะ ต่อมารายการที่17เลข code number หมายเลข16ครับรายการนี้จัดไปพี่นะฮะลงยาแดงขอนเงินลงยาราชาวดีครับนะเอาไป250บาทเหมือนเดิมนะครับราคาเดิมพี่รายการที่17ครับต่อมารายการที่18มาเป็นกระไหลทองลงยาพื้นส้มนะครับลงยาเหลืองลงยาเหลืองเนาะขอบดำนะพี่นะเลข code number เลข30กระไหลทองพี่รายการที่18 250 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่19รายการที่19มาเป็นงานฝังพลอยฝังเพชรพุทธศิลป์กันหน่อยพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปากาเลขคนเบอร์หมายเลข2ด้านหลังหน้ากากชุบทองฮะ นี่ฮะสาริกาด้วยนะรายการนี้เอาไป280 บาทนะครับรายการจัดเต็มพี่นะครับเราไปดูพี่เนื้ออัลปาก้าฝังพลอยฝังเพชรนะมากันต่อครับกับรายการที่20ครับนี่รายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลขโค้ดเบอร์13เหมือนกันฮะรายการนี้ก็280 บาทเหมือนกันครับนะจับคู่500นะพี่นะรายการฝังพลอยฝังเพชรนะฮะราคา210 บาทจับคู่500ได้เลยนะครับรายการที่20ต่อมารายการ21 22นะครับ21 22 23 24นะครับ21 22 23 24นะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะฮะเพียงองค์ละ250 บาทนะฮะ นี่ฮะเพียงองค์ละ250 บาทพอพี่นี่ครับ นี่นะฮะลองเลือกดูนะพี่ๆนะ องค์ไหนสวยองค์ไหนถูกใจนะครับ ปิดเลยนะฮะปิดกันเข้ามาได้เลยนะพี่จ๋าเนี่ย นี่นะครับ ความสวยนะครับนะไม่ต้องห่วงพี่สำหรับรุ่นนี้นะฮะความสวยไม่ต้องห่วงฮะ นี่เนื้อทองแดงโบราณฝังพลอยครับ นี่เลือกกันได้เลยพี่จ๋านี่ครับเลือกกันได้เลยนะฮะ องค์ที่21นะครับเลขค้นเบอร์23องค์ที่22เลขค้นเบอร์29ครับนี่องค์ที่23เลขค้นเบอร์หมายเลข13ฮะนี่องค์ที่24เลขค้นเบอร์หมายเลข18ครับนี่ลองเลือกดูนะพี่นะรายการละองค์ละ250 บาทนะฮะ250 บาทพอนะครับนะต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการ25รายการ25เป็นเนื้ออาบาก้าครับ25เป็นเนื้ออาบาก้าลงยานะครับเลขค้นเบอร์27ครับนี่ฮะเอาไป250 บาทนะครับพิเศษให้รายการ25ต่อมารายการที่26ครับรายการ26นะครับเป็นเนื้อนี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข20ฮะ นี่เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยางชาตินะเอาไป220 บาทพอพี่นะครับรายการที่26นะครับ ต่อมารายการ27 27เนื้ออัปปาก้าครับนะฮะ27เนื้ออัปปาก้าครับนี่ฮะสวยๆเลย นี่ฮะ นี่เนื้ออัปปาก้านะครับ27เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ฮะ นี่ฮะเอาไปครับ250 บาทครับรายการที่27นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่28ครับโอ้โหนี่28สวยๆครับรายการนี้เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะพายเงินเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข4หน้ากากเงินแท้ฝังพลอยฮะฝังพลอยฝังเพชรนะครับนี่ นวะพายเงินนะครับนะนี่หน้ากากเงินแท้ครับ ฝังเพชรด้วยครับรายการที่เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข4ฮะองค์นี้นะมีองค์เดียวแล้วพี่นะฮะเดี๋ยวผมดูก่อน เหลืออยู่2องค์นะครับนวะมีอยู่2องค์นะครับ นะฮะแต่คนละแบบกันนะรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ350 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่นะครับรายการที่29รายการ29เป็นนวะแบบนี้ครับลงยาขอบลงยาไล่สีข้างในครับหน้ากากเงินแท้ลงยาหลังขาวบริสุทธิ์ลงยาสาริกาเลขค้นเบอร์หมายเลข6วันเกิดหลวงปู่องค์นี้วันเกิดหลวงปู่ครับนะ แต่เอาไปเท่ากันพี่350 บาทเท่ากันพี่รายการ28กับ29ครับ ต่อมาครับรายการที่30นะครับรายการที่30มาเป็นองค์นี้ครับพี่ชายตัดชิดเลี่ยมน้ำมันแน่ตัดชิดเลี่ยมน้ำมันครับรายการนี้เอาไปพี่ชายเลขคนเบอร์23เอาไปพี่300 บาทพอ300 บาทพอพี่ๆเอาไปแบ่งปันกันครับ300 บาทพอนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับรายการที่นะครับ30รายการที่30นะครับต่อมารายการที่31ครับรายการที่31เลขค้นเบอร์หมายเลข2รายการนี้มาเป็นสอดไส้กันบ้างนะครับรายการนี้มาเป็นสอดไส้สอดไส้เอานี้ผมพิเศษให้เพราะเหลือองค์เดียวแล้วนะเอาไป250 บาทพอพี่รายการนี้นะเอาไป250 บาทพอพี่รายการที่31นะครับ มาครับมารายการที่32กับ33ฮะ32กับ33คู่นี้ฮะโอ้โหพี่เป็นไงวางบนมือบอกเลยออร่าจับจัดนะครับวางบนมือเลยบอกออร่าจับจัดคู่นี้นะครับเหลือองค์เดียวเหลือองค์เดียวนะครับผมแบ่งปันให้พี่นะครับเพราะรายการนี้เป็นพอยจัดเต็มนะครับ280 บาทนะครับองค์ละ280 บาทรายการนี้รายการที่32เลขค้นเบอร์หมายเลข6วันเกิดหลวงปู่รายการนี้รายการที่33เลขค้นหมายเลข14นี่ฮะ คู่นี้นะพี่ๆท่านใดนะครับจะรับแจ้งผมได้เลยนะครับคู่นี้สวยมากนะคู่นี้นะครับองค์ละ280 บาทถูกไหมพี่มีองค์วันนี้วันเกิดหลวงปู่แต่ถ้าพี่ๆท่านใดรับนะคู่นี้ผมพิเศษให้ใครทันใครได้คู่นี้450 บาทปิดกันเข้ามาครับพี่รายการที่3 32กับ32เป็นรายการ32กับ33นะห้ามพลาดนะครับต่อมารายการที่34ครับเป็นเนื้อทองแดงครับลงยาราชาวดีเลขค้นเบอร์27ครับรวมกันที่9รายการนี้เอาไป220 บาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการที่35รายการ35เป็นเนื้อทองแดงลงยาไล่สีนะครับรายการนี้ลงยาน้ำเงินด้านหลังเลขค้นเบอร์ที่10รายการนี้ก็เอาไป220 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่35นะครับต่อมารายการที่36ครับรายการที่36รายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่แบ็คเงินทองหน้าโอ้ย 4K โทษทีพี่ 4K เลยแบ็คเงินทองหน้าเอาไปองค์นี้พี่280 บาทโคตรท่วมนะครับรายการต่อไปพี่รายการที่37รายการที่37มาเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาหลังแดงเลขค้นเบอร์19เอาไป220 บาทครับพี่ชายรายการที่37ครับ ต่อมาครับรายการที่38ครับรายการที่38มาเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาเสือขอบขาวครับนี่38เลขคนเบอร์ที่10ครับลงยาหลังส้มนะเอาไป250บาทพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่39รายการที่39เป็นเนื้ออัลปาก้าครับนะลงยาธงชาติขอบขาวลงยาสาริกาหลังแดงครับเลขคนเบอร์หมายเลข9ด้วยขอ280บาท280บาทพอพี่ชายรายการนี้ฮะแต่ถ้าพี่ท่านใดรับนะ2องค์ขึ้นไปผมบอกแล้วนะเอาเพียงแค่450บาทลดไปให้อีกเยอะเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่40รายการที่40รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาธงชาติขอบขาวครับลงยาสาริกาหลังเขียวเหนียวซับเลขคนเบอร์หมายเลข2ตัวเดียวหลักเดียวครับใช่ไหม นี่ฮะ2 3 2หรือ2น่าจะ2น่าจะลบไปแล้วนู้นนะเอาไปพี่ชายนะองค์นี้220บาทนะครับรายการที่40ครับต่อมาครับรายการที่41นะครับรายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาเสือขอบดำฮะหลังแดงแรงฤทธิ์เลขค้นเบอร์หมายเลข5รายการนี้นะครับนะรายการที่41ครับนะเอาไป220บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่41นะครับต่อมาครับนะ
หมา
ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับนะรายการสุดท้ายรายการที่42ครับรายการที่42รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาและสีขอบแดงสวยๆลงยาราชาวดีลงยาเขียวเหนียวซับด้านหลังรายการนี้รายการที่42เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข22ครับรายการนี้ท้ายคลิปนะเอาไป200บาทพอพี่นะครับรายการที่42วันนี้มีให้พี่นะฮะ42รายการบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรคุ้มโคตรท่วมพี่เอาไปพี่จ่ายนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับ